เน้นปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎี
สนุกได้ความรู้ใหม่ๆ ข้อคิดใหม่ๆ
การวางแผนต่างๆในการแก้ไขปัญหา การทำงานเป็นขั้นตอน
ทั้งความสนุกทั้งวิชาการเราจะมีการสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไปด้วย
รู้สึกปลาบปลื้มทุกค่ายครับที่ได้เจอกันครับ
ค่ายปีแรกนะคะ เป็นความรู้สึกที่สนุก ตอนแรกก็คือคิดว่ามาแล้วมันจะเครียดไหม เราจะแบบได้รับวิชาการเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าพอมาแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย มันก็โอเคนะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ ข้อคิดใหม่ๆจากพี่ๆอะค่ะ
ความรู้สึกสองปีนี้ที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับคือเราได้จัดค่ายสองครั้งความรู้สึกแต่ละค่ายของผมก็คือที่เหมือนที่เหมือนกันเลยสองค่ายนี้ก็คือความรู้สึกที่พี่กับน้องได้อยู่ใกล้กันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบมันทำให้ต้องจดจำไปตลอดนะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มทุกค่ายครับที่ได้เจอกันครับ
สนุกดีครับ แล้วก็เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย แต่สนุกสนุกมากเลยครับผม ความรู้ก็เยอะเยอะมากเลยครับผม เก็บเกี่ยวเยอะมาก
รู้สึกชอบมากที่สุดก็คือน่าจะเป็น Roller Coaster ครับ เพราะว่า Roller Coaster นี่คือมีระบบ STEM เข้ามาเกี่ยวข้องมากที่สุด แล้วก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆของผมและเพื่อนๆของผมมีส่วนร่วมมากที่สุดครับ มีหน้าที่ของตัวเองแบบชัดเจน คือเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนครับ ในกลุ่มเราทำงานกันเป็นทีมมากที่สุด แล้วก็เราเราได้ความรู้จากส่วนนี้มากที่สุดครับ ผมคิดว่ากิจกรรมนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกปลาบปลื้มมากที่สุดครับ
Roller Coaster เนี่ยผมชอบมากครับ มันสนุกดี มันสนุกแล้วก็ชอบช่วยกันวางแผนด้วยครับ ช่วยเหมือนแก้ว่าเอออันนี้ตรงนี้มันแรงไปนะ ต้องให้หยุดตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ การวางทางอะครับ
กิจกรรมที่ชอบหนูชอบ Smart Farm หนูชอบแบบว่าประดิษฐ์มันเป็นการประดิษฐ์ที่แบบว่าเรานำเทคโนโลยีอะแล้วเราก็คือบ้านที่ที่บ้านทำนาอยู่แล้ว ก็จะแบบว่าเอามาปรับใช้ได้ แล้วเราก็สามารถนำจากความรู้จากตรงนี้ไปปรับใช้ได้ที่บ้านได้อีกอะค่ะ
การทำงานกลุ่ม การทำงานเดี่ยว การใช้ในชีวิตประจำวัน การวางแผนในชีวิตประจำวันมากขึ้นครับผม
ผมก็ได้เรียนรู้ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้เกิดความสามัคคีความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่พี่กับน้องได้มีด้วยกันครับ
เราสามารถนำไปใช้ในการเรียน แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่พี่ๆสอนเนี่ยสามารถนำแบบไปใช้แบบว่าอันเนี้ยเราถ้าถ้าแบบว่าทุกคนห้ามว่าไม่ให้ทำแต่ถ้าเราลองทำมันก็ไม่น่าจะได้เสียหายอะไรมากมายค่ะ
ฝากถึงคุณครูที่จัดค่ายนะครับ ผมต้องขอบคุณทุกคนครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มีคุณภาพ แล้วก็เด็กๆ สามารถนำไปต่อยอดได้ทุกคนครับ
ขอขอบคุณพี่สตาฟคณะวิทยากรทุกคนนะคะ ที่ได้ให้ความรู้กับพวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยนำความรู้ไปปรับใช้ได้ แล้วก็สอนแต่สิ่งดีๆให้พวกเราสอนในสิ่งที่เราไม่รู้ เตือนในสิ่งที่เราผิดพลาด แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับเรา แล้วก็คอยดูแลตลอดกิจกรรมทั้งค่ายเลยนะคะ ก็คือขอบคุณมากค่ะ
ประทับใจมาก เพราะว่าทุกคนในที่เป็นทีมงานนะคะ คือมีความเอาใจใส่อ่าแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมาให้น้องๆตลอด ปรับเปลี่ยนใหม่ตลอด แล้วก็คือประทับใจมากกับความสามารถของน้องๆทุกคนที่ที่ทำตรงนี้นะคะ